โอเคผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Roblox ใน map Hide and Seek กันเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่ใน map อะไรก็ไม่รู้แต่รู้ว่ามันเป็น Hide and Seek ต้องบอกไว้ก่อนว่านี่ได้ลองเล่นไปบ้างแล้ว แต่เห็น map นี้มันน่าเล่นดีตรงที่ว่ามันแปลงเป็นสิ่งของได้ว่าเราจะเนียนหรือเปล่า เอ้าเราเป็นคนหา โอเคจำไว้ เอ่อมีกระถางสองแก้วน้ำสตาร์บัคทั้งหมดพิซซ่ามีเหรอวะจำได้ว่ามันไม่มี มันไปอยู่ตรงไหนของพวกมันวะ เรียบร้อย เฮ้ย คนนี้มันแอบเนียนมากเลยอะซ่าอะสุ่ม ไม่ใช่ เราจำได้ว่าเราได้เสือแล้วก็ต้องมาอยู่ในโซนเสือ เสือสีขาวลักษณะแบบนี้ มัน <laughs> จะเนียนปะวะ เสืออยู่ใกล้ๆกับจิ้งจอก ไม่ทันไม่ทันละ มาดูปฏิกิริยาคนหาดีกว่า ขยะดอกแรกพลาดไป เสือยังเราเหมือนไม่เนียนเลยว่ะ สีมันเนียนได้อยู่นะ เฮ้ยแต่ขยะ ขยับเลยน่ะ โบ๊ะเขาให้ ไม่โดน <laughs> ตบกันไม่โดน ตบกันไม่โดน เนี่ยสองถังแล้วน่ะ แล้วเราเนียนได้ยังไงวะ เสือในฝูงหมาป่า ไม่เอะใจหน่อยเหรอ <laughs> ไม่เอะใจเลยจริงๆ ไหนขอดูคริสต์มาสเฮาส์หน่อยสิ ขอซูมไกลๆเลย สามกล่อง สามกล่อง เฮ้ย อะไรเก้าอี้ขยับมานี่ อืมเขาให้หนึ่งที ไม่หาที่แอบที่พิลึกพิลึกนะ ไอ้ที่มันแอบยากๆไม่ต้องไปหาแอบ ใช่ แว่นมันอยู่นี่เหรอ ไม่ใช่อีก เอ้า แต่ไปเจอแว่นตัวนี้แทน ปึ๊บ เรียบร้อย ไม่ต้องมาหอน ไปหอนตาหนึ่งนู่นนี่ขาวสองแดงหนึ่งถูกต้อง เอ้า ไอ้ไอ้นี่เธอขยับเฉยเลย ไอ้นี่ลน ไอ้นี่มันลน ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องมาวิดวิว ไม่ต้องมาวิดวิว แดงสาม อันนี้ถูก Christmas candy Christmas candy แล้ว แล้วทำไม Christmas candy ไปอยู่ข้างบนวะ มันอยู่ได้ยังไงอะ หรือว่ามันได้อยู่แล้ว ไม่ เอ้า มีอย่างนี้ด้วยเหรออ๋อไม่น่าใช่ อันน่าจะนี้มั้ง ไป เออเฮ้ยอยากได้เป็นหุ่นทหารตอนเล็กใครจะนั่งจำว่าถามจริง candy ก็ไม่ได้มานั่งจำด้วย แต่เราได้เป็นแก้วน้ำไม่เราเป็นแก้วน้ำเราเป็นแก้วน้ำคู่กับเบอร์เกอร์เนี่ยแหละอ่ะดิเรียกละมาเร็วมาเร็วมาเร็วตามหาฉันสิเนื้อน่าจะเนียนอยู่นะสามมันนะเนี่ยเอะใจได้เปล่าเอาวะจุกว่าจุกแล้วแก้วอะไรอยู่กลางป่าวะเฮ้ยเนียนว่ะแล้วเนียนเฉยไงเจอแก้วตอนนั้นแล้วยังไงสงสัยหรือเปล่าโบะเขาให้จะรออะไรท้าทายท้าทายท้าทายเอ๊ะเอ๊ะได้ยินเสียงแถวนี้นะได้ยินเสียงแถวนี้แต่ไม่เจอวนมาที่นี่ละยังไงอย่าบอกว่าจะตบแก้วไม่ใช่มันไปตบตะกร้าแทนไม่สงสัยหน่อยเหรอหลังต้นมงต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยก็ยังจะตบอยู่พยายามต่อไปเอ้ยแต่แก้วเราเนียนนะแต่แก้วเราเนียนนะเนียนคนเดินผ่านโดยที่แบบไม่ได้นัดหมายไม่สงสัยด้วยเอ้ยนั่นมันลอยจู๊ดิรออะไรอะไปเลยไปเลยไปเลย เอ็ม วี พี จัดเลยไอ้นี่แม่งสายจุ๊กของแท้โอเคผมหากใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ไว้กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับทาง Channel ของเราขอให้ฝากติดตามผลงานต่อไปด้วยนะครับผมก็โอเคครับผมก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็สวัสดีครับบ๊ายบาย